ครั้งที่ 6 ประจำปีพุทธศักราช 2567 วันที่ประธานสภาแจ้งต่อที่ประชุม เรื่องแรกนะครับ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้รายงานผลการดำเนินการ ตามข้อสังเกตของคณะกรรมการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่อง
เกือบ 300,000 คน ฉะนั้นการจราจรในเขตคลองสามวา ก็คือหนักไม่แพ้กับกรุงเทพชั้นใน คราวนี้ค่ะ ผลสรุปหนึ่งเนี่ยเป็นความเห็นที่พวกเราคนคลองสามวาก็เห็นด้วยเช่นเดียวกัน จึงเกิด
ครับกราบเรียนท่านประธานที่
ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ เราได้มีการพูดถึงว่าสะพานนี้จะเกิดขึ้นในยุคผู้ว่าชัชชาติค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ท่านผู้ว่าและฝ่ายบริหารค่ะ พวกเราเคยทดลองแล้วว่าการที่มีไฟจราจรหัวท้ายเนี่ยรถติดนะคะ หรือว่าการจราจรติดขัด ก็คือบริเวณเลียบทางด่วนการจราจรเนี่ยนะคะ ท่านได้มีข้อสังเกตที่วางแผนก่อสร้างสะพานข้ามแยกบริเวณ 5 แยกลำกะโหลกและขยายถนนสุเหร่าคลองหนึ่งจาก 2 ช่องจราจร 3. ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณจุดตัดระหว่างถนนปัญญารามอินทรากับ 2 ช่องจราจรเป็น 6 ช่องจราจร ปัจจุบันอยู่ระหว่างพิจารณาความเหมาะจรเนี่ยพวกที่ติดขัดเนี่ยหลายจุด แต่จุดที่เรากำลังพูดคุยคือบริเวณ 5 แยกจดหมายเนี่ยทางสำนักการโยธาเนี่ยนะคะ ก็เป็นผู้ชี้แจง
ซึ่งอยู่ในแผนกรุงเทพมหานครแล้วก็ทาง
เรื่อง งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567
6 วันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 เรียบร้อยแล้ว จึงขอเสนอ
แล้วก็ท่านผู้บริหารว่าขอให้คนคลองสามวาเราได้มีสะพานข้ามแยกค่ะ หน้าถัดไปค่ะ สื่อมวลชนเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างแค่ Workpoint ขอบพระคุณ 30,000 คนอยู่ในพื้นที่ เราๆรวมๆแล้วในคลองสามวาเนี่ย
ในครั้งนี้นะครับ มีท่านใด จะขอแก้ไขรายงานการประชุมสภา รองการประชุม รับรองรายงานการประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยประชุมสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่
มากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปี 2000 ประมาณต้นปี 2565 ค่ะ ขออนุญาตใช้สไลด์ประกอบการอภิปรายค่ะท่านประธาน ครั้งนี้เราจะสอบถามถึงแผนงานการก่อสร้างสะพานยกระดับนะคะท่านประธานค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นจุดศูนย์กลางการเดินทางจุดหนึ่งของคนคลองสามวาค่ะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยที่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเรื่องของการร้องเรียนใน Traffy Fondue นะคะท่านประธาน ในคลองสามวาเนี่ย Traffy Fondue เนี่ยมีเรื่องร้องเรียนอยู่หลักๆประมาณ 5 เรื่อง คือเรื่องการจราจรรถติดมาเป็นอันดับ 1 สภาพถนนมาเป็นอันดับ 2 เราพูดถึงเรื่องแค่ถนนก่อนก็พอนะคะ ส่วนเรื่องอื่นเอาไว้ต่อเนื่องทีหลัง เรื่องที่ 1 จราจรรถติด เรื่องที่ 2 สภาพถนน หลายๆท่านอาจจะมองว่าเขตคลองสามวาของเราเนี่ยเป็นเขตที่อยู่ห่างไกลกรุงเทพชั้นใน ไม่น่าจะมีเหตุผลให้รถจะติดสักเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ คลองสามวาของเรานะคะ มีประชากรสูงสุดเป็นอันดับ 1 ของกรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่ก่อนเป็นผู้ว่าแล้วเป็นผู้ว่าก็ลงไปแล้วก็ให้นโยบายว่าต้องเร่งดำเนินการ เข้าใจว่าในปัจจุบันมีความคืบหน้าพอสมควรเดี๋ยวขอให้ท่านรองวิษณุรับผิดชอบสำนักการโยธาและสำนักงานจราจรและขนส่งกรุณาชี้แจงความคืบหน้าของโครงการครับ
แนวถนนพระยาสุเรนนะครับทางสำนักการโยธาได้ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสะพานขนาด2ช่องจราจรไม่ทราบขออนุญาตเอารูปขึ้นนะครับ ขึ้นครับก็เป็นสะพานขนาด2ช่องจราจรความยาวประมาณ600เมตรนะครับ ก็จะ เชิญต่อไปหน้าถัดไปนะครับ อ๋อ ก็โดยสรุปคือว่าจะขอในงบประมาณปี68เนี่ยครับ ยกระดับข้ามแยกลำกะโหลก ขอรูป section ก็ได้ครับหน้าถัดไป ประมาณนี้นะครับประมาณ2ช่องจราจรครับ แล้วก็ออกแบบก่อสร้างชัดเจนครับ
การจราจรไม่มากก็น้อย ทุกๆครั้งเราก็พูดกันเสมอว่าคลองสามวาเนี่ยไม่ใช่ชนบทนะคะ เราก็ยังเป็นกรุงเทพ เราไม่เคยมีสะพานข้ามแยกเป็นของตัวเองนะคะ
ครับ สืบเนื่องจาก ก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีโครงการที่จะทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วมจำนวน 3 จุดนะครับ บริเวณถนนพระราม 3 นะครับ ขออนุญาตท่านประธานขึ้นสไลด์ครับ นะครับ สไลด์ต่อไปครับ จุดที่1นะครับ เป็นบริเวณถนนพระราม 3 ซอย 52 ถึงซอย 56 นะครับ หรือบริเวณหลังเชียงกงพระราม 3 นะครับ ในเอกสารประกาศที่ติดให้ประชาชนรับทราบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2566 คาดว่าจะเสร็จ ในวันที่ 2 เมษายน 2567 นะครับ อันนี้ตามเอกสารตามบอร์ดที่ติดอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็แต่ตอนนี้ ที่ทางทีมงานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้า ในการก่อสร้างอะไรเลยนะครับสไลด์ต่อไปครับ จุดที่ 2 ก็คือบริเวณถนนพระราม 3 ซอย 14 หรือคลองขุดวัดช่องลม ตรงนี้คือจุดที่เป็น เขื่อนรั่วซึมนะครับ มีประชาชนอาศัยอยู่ทางด้านซ้ายของรูปภาพเนี่ยอยู่ประมาณ 200 ถึง 300 หลังนะครับ เป็นชุมชนริมทางรถไฟ ที่ประชาชนใช้สัญจรนะครับ ส่วนที่ด้านขวาเนี่ยเป็นพื้นที่การรถไฟที่ว่างเปล่าอยู่ประมาณเกือบ 200 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ใจกลางเมืองที่สามารถเอาไปทำอื่นๆได้เพิ่มเติมเพื่อกรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นแผนต่อไปในอนาคตนะครับ จุดที่ 3 นะครับ สไลด์ต่อไปครับ เป็นบริเวณ พระราม 3 ซอย 38 นะฮะ หน้าคอนโดสักคอนโดหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือมีบ้านอยู่ 4 หลัง แล้วก็ บริเวณนี้น้ำจะขึ้น พอน้ำขึ้นเนี่ยมันจะกัดเซาะลอดใต้ตัวบ้าน แล้วเข้าไปขึ้นตรงท่อระบายน้ำนะครับ ซอยนี้ทั้งซอยก็จะน้ำท่วมตลอดนะฮะ ตอนนี้
น้ำจะทะลักเข้ามาท่วมอยู่เป็นจุด run off แต่ว่า ปัจจุบันมีอยู่ 5 จุดนะครับ แล้วก็มีการดำเนินการอยู่ 3 จุด แล้วก็เป็นจุดที่ หลายครั้งตรงเชียงกงนี่แหละที่ต้องไปทำเป็น berm เพื่อกันน้ำอยู่ ส่วนรายละเอียดความคืบหน้าในการดำเนินการก่อสร้างเดี๋ยวขออนุญาตท่านรองวิษณุรับผิดชอบสำนักระบายน้ำกรุณาชี้แจงรายละเอียดครับ
แล้วได้รับงานมา66นะครับตัวแรกเนี่ยคือพระราม3ซอย52ซึ่งมีความล่าช้าอยู่ต่อหน้าถัดไปเลยครับ คือมุมซ้ายบนนะฮะพระราม3ซอย52เนี่ยซึ่งเมื่อกี้ทางท่านสกก็ได้ชี้แจงว่ายังไม่มีความคืบหน้าที่จริงครับก็เราก็เร่งรัดนะครับก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จทันหน้าฝนนี้คือพฤษภาคม67นะครับ ส่วนโครงการที่2คือโครงการ คลองขุดวัดช่องลมเนี่ยเดี๋ยวปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็คิดว่าน่าจะได้ตัวผู้รับจ้างประมาณเดือนมีนาคมนี้นะครับ โครงการที่3ที่พระราม3ซอย38เนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมงานก่อสร้างนะครับก็คาดว่าจะแล้วเสร็จกรกฎาคมในปีนี้ครับ
ค่ะต่อไปนะคะเรียนเชิญทางท่านประธานคณะกรรมการวิสามัญนะคะรายงานผลการพิจารณาในวาระที่2ค่ะเรียนเชิญทางท่านนภาพลค่ะ
ขอรายงานผลการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญชุดนี้ ซึ่งสภากรุงเทพมหานครได้มีมติตั้งขึ้นในคราวประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมสามัญสมัยแรกครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2567 เมื่อวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 คณะกรรมการวิสามัญประกอบด้วยกรรมการจำนวน 23 ท่าน สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร 18 ท่าน และฝ่ายบริหาร 5 ท่าน คณะกรรมการวิสามัญได้ประชุมครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ 2 23,488,692,200 บาท เป็นรายจ่าย พิเศษ จากเงินสะสมจ่ายขาดของกรุงเทพมหานคร โดยรับฟังเหตุผลความจำเป็น ในการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของหน่วยงาน ซึ่งคณะกรรมการวิสามัญได้พิจารณาโดยยึดหลักกฎหมาย ความคุ้มค่า ความเหมาะสม ความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และการเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและกรุงเทพมหานคร สรุปผลการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญ ได้มีมติให้ผ่านงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม จำนวนเงิน 23,488,992,200 บาท โดยไม่มีกรรมการขอสงวนความเห็น ไว้เพื่อขอให้สภากรุงเทพวินิจฉัย ทั้งนี้คณะกรรมการวิสามัญมีข้อสังเกตที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครควรทราบและควรปฏิบัติ สำหรับรายละเอียด รายงานผลการพิจารณาและข้อสังเกตขออนุญาตให้ทางเลขานุการสภากรุงเทพมหานครรายงานต่อสภาเพื่อพิจารณาต่อไปขอบคุณครับ
ประชุมกันด้วยนะคะท่านที่อยู่ด้านนอกนะคะ
ขออนุญาตท่านประธานครับ เรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารครับคือ
ไม่เห็นชอบกดปุ่มสีแดงงดออกเสียงกดปุ่มสีเหลืองนะคะ เมื่อเห็นสัญญาณไฟกระพริบนะคะก็เชิญให้สมาชิกทุกท่านได้ ออกเสียงลงคะแนนได้เลยนะคะ สมาชิกทุกท่านออกเสียงลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันจะขอปิดการออกเสียงลงคะแนนนะคะ
ครับผม
ไม่เห็นชอบ0นะคะงดออกเสียง1ไม่ลงคะแนนเสียง0นะคะจำนวนผู้ลงคะแนน43ท่านจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม43ท่านค่ะ ออกเป็น44ท่านนะคะเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ลง โดยใช้เครื่องนะคะ
เขตบางกอกน้อยนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะทางสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจให้คณะกรรมการวิสามัญชุดนี้ พิจารณา งบรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีพุทธศักราช 2517 2567 นะฮะแล้วก็ให้ความไว้วางใจ ในการพิจารณางบประมาณที่ได้รับมอบหมายไปขอบคุณมากครับ
ข้อบัญญัติมาแล้วผมเซ็นแล้วก็ไปประกาศในราชกิจจา อีกส่วนหนึ่งพอได้ข้อยุติเรื่องข้อบัญญัติแล้วเดี๋ยวเราทำหนังสือถึงมหาดไทยแจ้งถึงความก้าวหน้าตรงส่วนนี้นะครับว่าเรามีความก้าวหน้าอย่างนี้แล้วงั้นไอ้เรื่องที่ค้างอยู่ในครม.เนื้อหาอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าแต่เดิมเอาหนี้รวมอยู่แล้วก็ เราจะเดินเข้าสู่กระบวนการในการเริ่ม โอนรับโอนดีเข้ามาก็เพื่อแจ้งทางมหาดไทยให้ดำเนินการต่อตามที่เห็นสมควรนะเพราะมันก็แล้วแต่ว่ามหาดไทยจะดำเนินการต่อไปอย่างไรครับ
อาจารย์แล้วเราต้องรับโอนก่อนไหมคะเราถึงจะจ่ายหนี้หรือเราสามารถจ่ายหนี้ได้เลย
คือคงมีกระบวนการอยู่นะ
ในกระบวนการเจรจาครับ
ต้องให้รอบคอบอ่ะแต่อย่างไรคนก็กังวลเรื่องค่าบำรุงรักษาอะไรเงี้ยจริงแล้วมันอยู่ใน IONM อยู่แล้วค่าบำรุงรักษานะ แต่นี่ตัวหนึ่งก็คือการบุ๊กเรื่องค่าเสื่อมอะไรต่างๆก็เดี๋ยวคงดูทางบัญชีให้รอบคอบต่อไปครับ
ภาพรวมแล้วคือน่าจะเริ่มได้งบแรกเมื่อไหร่แล้วมันจะแบ่งซอยไปงวด
คือจริงแล้วนัดคุยพรุ่งนี้เลยส่วนเรื่องบนต่างๆผมยังไม่ให้ความรายละเอียดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เทคนิคก็ต้องแต่มันก็ต้องเอาประโยชน์ของเราให้สูงสุดนะแล้วก็เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ก็สบายใจนะพูดถึงมันก็ผ่านไปได้แล้วก็ทุกท่านสกก็เห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์เลยครับ
อาจารย์ตัววงเงินที่มันเป็น28,000 ล้านหรือว่าจะลดได้อีกไหมครับหรือว่ายังไง
คือนั้นเป็นกรอบนั้นคงห้ามเกินตัวนี้แต่ว่าการเจรจาก็อาจจะลดลงได้
ตอนนี้ KT กำลังเจรจาอยู่
นะครับการเจรจาอยู่ครับ
อันนี้ถ้าเจรจาแล้วมันจะเป็นประเด็นขอลดหนี้หรือว่าดอกเบี้ย
น่าจะที่ดอกเบี้ยมากกว่ามั้ง
แล้วก็ภาพรวมทั้งหมด
โอเคเรื่องกัญชา คือกัญชาท่านรองแก้เดี๋ยวพูดผิดว่าเป็นเรื่องกฎหมายที่เป็นละเอียดอ่อนนิดนึงครับ
ค่ะ
คือในเรื่องของกัญชานะคะ ถ้าในกรณีที่มีผู้ที่สูบกัญชาในพื้นที่สาธารณะนะคะ ถือว่าผิดตามพรบสาธารณสุขในแง่ของการมีเหตุเดือดร้อนรำคาญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีคนร้อง พอมีคนร้องว่ามีเหตุเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเจ้าหน้าที่สุขาภิบาลเขตของเราสามารถเข้าไปตักเตือนและให้หยุดการกระทำนั้นได้ ในกรณีที่เตือนและไม่หยุดการกระทำนั้นเนี่ยเราก็จะทำเรื่องนี้แจ้งได้2ทางนะคะ ทางแรกเนี่ยแจ้งไปที่ท่านผู้อำนวยการเขตกับเจ้าหัวหน้าฝ่ายเทศกิจของเขต ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากท่านผู้ว่าราชการให้มีผู้มีอำนาจเปรียบเทียบในการปรับนะคะ แต่ก็ต้องมีหนังสือแจ้งแล้วก็ทำหลักฐานหน่อย แล้วก็ถ้าเขายังไม่หยุดอีกเนี่ยก็คือไปปรับเขาได้ แต่ในอีกเส้นทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เช่นกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเองนั้นเนี่ยจะสามารถเข้าไปแล้วก็ทำการสอบสวนการกระทำผิด เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองด้วยตามปอาญา ซึ่งสามารถที่จะทั้งจับและ ปรับได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นเส้นทางที่เราสามารถทำได้ แล้วก็สามารถทำให้เข้มงวดขึ้นได้ ด้วยการที่ให้ หัวหน้าฝ่ายเทศกิจ และท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ยสามารถที่จะลงพื้นที่แล้วก็ใช้อำนาจนี้ได้ด้วย
อาจารย์ถามต่อในกรณีถ้ามันเป็นซึ่งหน้าค่ะ เช่นจัดงานในที่สาธารณะอย่างงานปีใหม่สงกรานต์หรืองานคอนเสิร์ตที่เป็นที่โล่งอะค่ะ เรามีรู้ละว่ามีกลิ่นมีพบคนอย่างเงี้ยเราสามารถแจ้งใครได้ไหมคะ
แจ้งได้ค่ะ ก็คือแจ้งมาที่เขตได้เลยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปงานอะไรก็ตามแล้วมีกลิ่นที่รบกวนโทษทีค่ะ แจ้งสำนักงานเขตได้เลย
ทางกทมจะประกาศฝากเตือนไปบอกผู้จัดงานหรือคนจัดอีเวนต์ไหมคะว่าในเรื่องของทั้งกัญชาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วมันต้องขอความร่วมมือเขายังไงบ้าง
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจัดงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามีคำสั่งในเรื่องนี้ไปทุกครั้งอยู่แล้วนะคะว่าให้กำกับควบคุมให้เป็นไปตามกฎหมายถูกต้องและไม่ก่อให้เกิดเหตุรำคาญแก่ผู้ที่ร่วมงาน อย่างนี้อันนี้มีบอกแล้วทุกครั้งที่มีการจัดงานนะคะขอความร่วมมือ
แต่แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นงานที่กทมจัดนะเหมือนเอกชนก็ไปจัดของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างคอนเสิร์ตล่าสุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอความร่วมมือ
หรือผู้ว่ามองยังไงกับประเด็นนี้กับ
คือประเด็นนี้ต้องบอกว่าเรื่องกัญชาเนี่ยจริงแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ คือกฎหมายเนี่ยมันไม่เหมือนบุหรี่นะเพราะบุหรี่เผลอจะโหดกว่ากัญชาอีกนะเพราะบุหรี่เนี่ยสูบในที่สาธารณะไม่ได้เลยแต่กัญชาเนี่ยต้องมีเหตุเดือดร้อนรำคาญต้องมีคนแจ้งแต่ว่าก็เป็นข้อสังเกตที่ก็อาจต้องฝากทางสภาใหญ่ไปว่าถ้าเกิดจะมีการปรับกฎหมายตรงนี้ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะรวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าด้วยซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังเป็นเรื่องที่ยังเกรๆอยู่นิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็คงต้องคุยกันนะว่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เป็น ส่วนที่เป็นเหมือนกับ private หรือว่างานคอนเสิร์ตนี่จะมีแนวปฏิบัติอย่างไรก็ต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงสาธารณสุขด้วยครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันต้องทำกันให้ชัดใช่ไหมคะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะงงกันว่าแบบได้ไม่ได้
ใช่ต้องให้ชัด อันนี้แต่ว่ามันคือบางอย่างเราก็ไม่อยากพูดนะเดี๋ยวเป็นชี้โพงให้กระรอกแต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่ต้องไปปรับปรุงให้เข้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ที่เราลุยแน่คือเราลุยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นช่วงของการลุยตรวจค้นแล้วก็ยึดในโรงเรียนกทมนะอย่างเมื่อวานนี้ก็มีโรงเรียนหนึ่งหยิบ จับมาได้10เกือบ10 อันบุหรี่ไฟฟ้าจากการค้นเนี่ยนี่ก็ให้ปูพรมในช่วงหนึ่งเดือนนี้อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่เรารับผิดชอบโดยตรง
ค่ะสุดท้ายขอเรื่องบางกอกดีไซน์นิดนึงค่ะว่ามันมี feedback กันมาพอสมควร
คือจริงแล้วเนี่ยผมว่านี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วพลังของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ภาครัฐนะกทมเองเนี่ยมีแต่ hard power คือมันมีแต่ระเบียบมีกฎใช้กฎใช้บังคับกฎอะไรได้แต่เราไม่มีความคิดสร้างสรรค์มากเท่ากับเอกชนหรอกเพราะจริงแล้วการให้เอกชนมีส่วนร่วมมีพื้นที่ให้เขาเนี่ยมาแสดงพลังอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญงั้นผมว่า Bangkok Design Week ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทาง CEA ว่าจัดขึ้นมาแต่ว่าหัวใจที่อยากจะฝากไว้ว่าสิ่งสำคัญคือว่า เมื่อก่อน Traffy Fondue สวย แต่ถามว่าจะเอาความสวยความดีพวกนี้มันขยายผลยังไงเพราะฉะนั้นหัวใจคือคำว่าสเกลหรือว่าขยายผลอย่างไร มีอาการออกแบบวินมอเตอร์ไซค์ต้นแบบถามว่าจะเอาสเกลยังไงนั่นคือหัวใจหน้าที่กทมคือว่าพอเขาสร้าง creativity ไปแล้ว จะเอาตรงนี้ไปต่อยอดยังไง จะบูรณะบำรุงย่านนั้นให้มันมีศักยภาพต่อไปยังไงนี่ก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่ผมว่าก็เห็นว่าพลังมีเรามีคนที่มีเก่งหลาย ๆ เรื่องให้โอกาสเขาแต่ภาครัฐก็ต้องรับตรงนี้มาแล้วทำไปขยายผล โอเคนะครับ
อาจารย์ครับพูดไหม